โลกที่เชื่อมโยงทุกสิ่งไว้ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ถูกท้าทายด้วยการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ กลายเป็นศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการก้าวสู่โลกแห่งอนาคต เราจะทำอย่างไรให้ทุกคนสามารถใช้เหตุผลเกิดความคิดอย่างเป็นระบบจนพัฒนาสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ และถ้าหากมองย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เราอาจไม่เชื่อว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะทำให้โลกที่เคยอยู่ในจินตนาการของเรากลายเป็นโลกของทุกวันนี้ได้ กว่า 9 ทศวรรษที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งผลิตบัณฑิตและงานวิจัยที่มีคุณภาพ เกิดการบูรณาการศาสตร์จากหลากหลายแขนง ที่สามารถนำเอาองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ พร้อมกับต่อยอดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ นำพาไปสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความเข้มแข็งควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นคง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีการเปิดสอนหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเคมี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตชีววิทยา หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตฟิสิกส์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตคณิตศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาการคอมพิวเตอร์ และหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ 2 ปีต่อเนื่อง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาธารณสุขชุมชน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสถิติประยุกต์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคโนโลยีชีวภาพ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ ที่นี่เราดูแลใกล้ชิดเหมือนคนในครอบครัว อุปกรณ์และห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยและเพียงพอต่อผู้เรียน บุคลากรที่มีคุณภาพ สร้างสรรค์งานวิชาการที่มีคุณภาพ การันตีด้วยรางวัลและผลงานมากมาย ขับเคลื่อนชุมชนด้วยการบูรณาการการเรียนการสอน การวิจัย และบริการวิชาการ กิจกรรมขับเคลื่อนนักศึกษาสู่ศตวรรษที่ 21 ด้วยวิสัยทัศน์ ผลิตบัณฑิตและงานวิจัยที่มีคุณภาพ สร้างสรรค์นวัตกรรม ส่งเสริมชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน และมีพันธกิจดังนี้ 1. จัดการศึกษาเพื่อผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ และเทคโนโลยี ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. เพื่อเป็นนวัตกรที่ยอมรับของสังคม บูรณาการงานวิจัย บริการวิชาการ และการเรียนการสอน เพื่อสร้างองค์ความรู้นวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ สู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน 3. ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้อมนำแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติ 4. บริหารจัดการองค์กรให้บรรลุตามเกณฑ์มาตรฐานอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมการพัฒนาคนพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้ก้าวหน้าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บริหารงานโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เนตรชนกจันทร์สว่าง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิเชษฐ์ พลหาร รองคณบดีฝ่ายวางแผนพัฒนาและวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พันธิวาแก้วมาศ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ ประกันคุณภาพการศึกษาและบริการวิชาการ อาจารย์นวัฒน์ นันทเสน รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กลยุทธ์ดีจริง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวางแผนพัฒนาและวิจัย อาจารย์บุษยมาศรัตนดอน ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการ ประกันคุณภาพการศึกษาและบริการวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อังสุมาก้านจักร ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการประกันคุณภาพการศึกษาและบริการวิชาการ อาจารย์วิทมนขจรโมทผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุน การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และพัฒนาย่อมไม่สิ้นสุด บรรดานักวิทยาศาสตร์และนักพัฒนาทั้งหลาย ยังคงสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมาให้โลกได้รู้จัก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Science Next Gen ที่จะขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นของเรา ให้มีความรู้ควบคู่ไปกับนวัตกรรม เพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน